โอเคเข้าเนื้อหาเลยเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเขาเรียกว่าวิเคราะห์ตัวละคร UR ที่จะมาในอนาคตนะครับในธีมที่เป็นแฟนตาซีนะครับดูซิว่าอนาคตนี่จะมีตัวอะไรบ้างในความคิดของผมนะคือผมไม่รู้มาก่อนนะครับว่าตัวอะไรจะเข้าแต่แค่ว่าจะมาลองทำนายเล่นๆดูนะครับว่าตัวอะไรที่จะมีโอกาสแบบว่ามาเป็นตัวละคร UR ในซีซั่นนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูตารางหรือว่าไปดูกราฟหรือว่าไปดูไทม์ไลน์หรือไปดู tier list หรือไปดูอะไรก็แล้วแต่ที่ผมทำทุกคนได้เห็นต่อจากนี้กันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นตัวละครที่เกือบทั้งหมดในเกมนะครับใช้ว่าเกือบทั้งหมดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่มันจะมาเป็น UR ได้นะครับก็จะต้องแบบบางตัวนะครับผมจะเกริ่นไว้ก่อนนะครับบางตัวอาจจะมีการเลื่อนขั้นนะครับเลื่อนขั้นที่หมายความว่าจาก ssr กลายเป็น ssr บวกจาก ssr บวกกลายเป็น UR นะครับอย่างเช่นกระบองเหล็กนะครับจะมีตั้งแต่ ssr เลยนะครับกระบองเหล็กจะเป็น ssr แล้วก็จะเป็น ssr บวกแล้วก็เป็น UR นะครับนี่ประมาณนี้นะครับที่พอมีความเป็นไปได้นะครับกับอีกแบบหนึ่งที่เป็น ssr อย่างเช่น G4 นะครับ G4 เนี่ยจะไม่มีการเป็น ssr บวกนะครับแต่มันจะกลายเป็น UR เลยทันทีนะครับนี่มันจะกลายเป็น UR เลยโดยที่จะไม่ต้องแบบว่ามี ssr บวกเนาะประมาณนี้นะครับทางทฤษฎีของผมก็คือผมจะดูก่อนนะครับว่าตัวที่เป็น ssr แล้วตัวไหนที่ยังไม่เลื่อนขั้นเป็น UR นะครับแล้วก็ ssr ตัวไหนที่ไม่เป็น ssr บวกมาก่อนและที่มีสิทธิ์เลื่อนเป็น UR ได้เลยนะครับมาอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าเกมก่อน นี่มัน ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมหลากหลายให้ทุกคนได้เลือกเติมและที่สำคัญมีบริการเติมเกม One Punch Man The Strongest อีกด้วยเติมง่ายๆเพียงแค่ใส่ UID กับเลขเซิร์ฟเวอร์รอไม่ถึง5นาทีก็ได้รับของจากซองจดหมายนั้นเลยเติมไวเติมถูกต้องขั้นเทพเท่านั้นนะครับในเกมอย่างเช่น Seafood UR นะพอกดอัปเกรดเข้าไปมันก็จะต้องมี ssr บวกมาเป็นตัวผสมผสานเพื่อที่จะแบบเป็นการอัพเลเวลให้ UR อย่างเช่นอย่างนี้เนาะจักรพรรดิเด็กก็มีเหมือนกันนะครับนี่เป็น ssr บวกนะครับแล้วก็ถ้าเรามีเนี่ยมันก็จะเสริมพลังให้ UR นะครับแล้วก็กระบองเหล็กเหมือนกันนะครับคิงก็เหมือนกันนะครับ เมลซัอันนี้ ssr บวกไม่เกี่ยวแต่ถ้ากลับกันนะครับจะเป็นตัวที่ไม่ใช่ ssr บวกอย่างเช่นนี่นะครับจะเป็นทัตสึมากินะครับที่เป็นร่างธรรมดาเนาะแล้วก็เลื่อนขั้นไปเป็น UR ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมี ssr เนาะก็คือแบบว่าเป็นตัวละครที่มันไม่มี ssr นะครับคือมันหมดซีซั่น ssr บวกไปแล้วนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้ก็คือสามารถทำเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องมี ssr บวกมาค้ำเหมือนพวกกระบองเหล็กหรือว่าเด็กจากพัดเด็กอะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้เนาะมาเดี๋ยวเรามาทำนายกันเลยนะครับ <laughs> มาทำนายมาวิเคราะห์นะครับมาวิเคราะห์ว่าตัวอะไรควรที่จะได้เลื่อนขั้นเป็น UR นะครับเดี๋ยวผมจะมาเกริ่นอะไรสักนิดนึงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับกระบองเหล็กก็จะมีอยู่3ตัวเลยนะครับที่อยู่ในเกมละกันนะที่เป็นระดับ3ระดับที่อยู่ในเกมก็จะเป็น UR SR บวกแล้วก็ ssr นะครับ G4 นี่คือจะบอกว่าซีซั่นนี้ไม่มี ssr บวกแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นยุคของ UR แล้วนะครับก็คือยุค ssr บวกคือจะไม่มีแล้วนะครับก็ดูนะครับตัวที่ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ UR นะครับก่อนหน้านี้คือแบบว่ามีผสมแล้วก็จะเป็นกระบองเหล็กโบลอส NR บวกจักรพรรดิ AR บวกอะตอมิก NR บวกคิง NR บวกแฟต NR บวกโอเอสึ NR บวกซอมบี้แมน NR บวกมิวซากา NR บวกจักรพรรดิไม่ใช่ดิราชาไตรลึก NR บวกอัศวินจักร NR บวกราชาใต้ดิน ssr บวกนะครับ12 ตัวนี้นะครับจะเป็น UR ที่สามารถใช้ผสมผสานก็ได้เนาะใช้ในการไปบวกพลังอะไรพวกนี้ได้นะครับส่วนไอ UR ที่เหลือนี่ก็คือจะไม่มี ตัว SSR บวกมาคอยผสมเหมือนพวกข้างบนเนาะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับตัวที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเป็น UR ในธีมของแฟชั่นแฟนตาซีที่ผมมองแล้วนี่น่าจะเป็นตัวที่ไม่ใช่ 12 ตัวนี้แน่นอนนะครับนี่ 12 ตัวนี้รวมข้างล่างด้วยนะครับนี่ไอ้พวกนี้นะครับผมมองเลยนะครับว่าตัวแรกเนี่ยที่จะมาต่อจากเจ้าใต้ดินเนี่ยก็คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าอาจจะเป็น ฮีโร่หรือไม่ก็ฝั่งปีศาจได้นะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งฮีโร่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหน้ากากหวานนะครับระดับ SSR แล้วก็ขึ้นมาเป็น UR เลยนะครับก็มีทางก็มีสิทธิ์ไปได้นะครับเพราะว่าหน้ากากหวานเนี่ยทางการ์ตูนนะครับมันก็เป็นอนิเมะแฟชั่นอยู่แล้วนะแบบเป็นพวกแฟนตาซีอะเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะมาในธีมนี้หรือว่ามาในระดับ UR ในอนาคตได้นะครับส่วนทำไมถึงไม่เอาหน้ากากหวาน V2 มานะครับมันเป็นเพราะว่าโซนิกนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นโซนิกเนาะโซนิกกับทัชละกันนะครับทัชเนี่ยคือมันมีทัชร่าง2นะครับต่อให้เรามีทัชร่าง2นะครับนี่มันก็ไม่สามารถที่จะปลุกให้มันกลายเป็นปลุกตื่นเป็น UR ได้นะครับเราก็ต้องมีร่างแรกนะเห็นไหม นี่นะครับ เราก็ต้องมีร่างแรกก่อนเราถึงจะกลายเป็นเราถึงจะทำ UR ได้นะครับโซนิกก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องมีร่างแรกก่อนนะครับต่อให้เรามีโซนิกปลุกตื่นที่เป็นตัวนี้นะครับก็ไม่สามารถทำได้นะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาเนาะเดี๋ยวผมเอาลงไปเลย ไอ้พวกร่างสองทั้งหลายลงไปเลยวัคซีนร่างสองอยู่ไหนเอ่ย ลงไป ไอ้พวกร่างสองนี่เอาไปข้างล่างให้หมดหน้ากากหวานนี่คือที่แน่ผมว่ามีสิทธิ์นะครับหน้ากากหวานจบไปแล้วต่อมานะครับในระดับ SSR ที่จะมาในแฟชั่นแฟนตาซีตัวต่อไปที่ผมคิดไว้นะครับน่าจะเป็นด้วงให้ด้วงละกันนะครับด้วงนี่ถ้าด้วง UR ที่เคยมีรูปหลุดที่คนหลายๆคนเขาทำไปนี่แบบว่ามีถือกีตาร์ถือไม้นะครับไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือมันเป็นรูปหลุดที่คนอื่นเขาทำนะครับแต่ก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับเพราะว่าในกลุ่มหมูดาวนะครับไม่มีด้วงนะใช่นะครับไม่มีด้วงในแฟนตาซีอาจจะมีด้วงก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับก็คือการเดานั่นเองต่อมานะครับตัวที่มีความเป็นไปได้ก็จะเป็นถ้าเป็นระดับ SSR บวกนะครับที่ผมคิดไว้น่าจะเป็น Silver Fang แล้วก็อะไรอีกดีอ่ะ Silver Fang ก่อนละกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะแก่นะครับอาจจะแบบว่าแต่งตัวให้มันดูแบบเป็นธีมทันสมัยก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะจาก SR บวกถอดเสื้อโชว์กล้ามกล้ามใหญ่กล้ามโตใครจะไปรู้ UR อาจจะจับใส่เสื้อเก๋ๆเหมือนราชาใต้ดินก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะผมก็อาจจะคิดไว้นะน่าจะอาจจะมานะอาจจะมานะครับเพราะว่าปู่บอม UR ก็มาแล้วนะครับ Silver Fang UR ทำไมจะไม่มานะครับเดี๋ยวจะมาจะเป็นฝั่งปีศาจแล้วกันนะครับที่ผมคิดไว้ก็จะมีเป็นโกริบาสนะครับโกริบาสแล้วก็ฟินิกแมนนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสที่จะออก2ตัวนี้หรือเปล่านะครับมัน ถ้ามาในธีมแฟนตาซีเนี่ยไม่รู้จะแต่งตัวยังไงให้มันเนาะสำหรับฟินิกแมนนะครับแต่สำหรับโกลิมบาสนะครับผมมองว่ามันก็อาจจะคล้ายกับราชาใต้ดินก็ได้นะแบบแฟชั่นหรือว่าแนวมันอาจจะคล้ายๆกันก็เป็นไปได้นะฟินิกแมนเนี่ยผมว่าเปลี่ยนใจแล้วน่าจะไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ปีกที่ไม่มีแขนไม่มีขามันมีขาแต่มันไม่มีแขนนะครับคอก็ยาวอาจจะจับแต่งตัวยากนะครับต่อมานะครับจะเป็นฝั่งฮีโร่แล้วกันเนาะฮีโร่ที่ผมมองว่าน่าจะเป็นแฟนตาซีได้นี่น่าจะมีเยอะมากๆก็อย่างเช่นซูเปอร์ดาร์กชายแทงท็อปมาสเตอร์กาโร่นะครับไอตัวนี้นี่คือมองแล้วมันก็สามารถที่จะแต่งตัวเป็นแนวแฟนตาซีได้นะเพราะว่าเป็นคนนะแล้วก็มีกล้ามก็ทุกคนเลยตลกเดี๋ยวมันมีกล้ามกันทุกคนเลยนะครับก็ มีความเป็นไปได้ไอซูเปอร์ดาร์กชายอาจจะใส่เสื้อเก๋ๆหน่อยเป็นคนผิวสีเสื้อเก๋ๆแทงท็อปมาสเตอร์นี่ก็จะแบบ ใส่แว่นแบบว่าเป็นทรงแบบทรงบอสอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็กาโร่นี่ก็น่าจะคล้ายๆกันกับไอ้2ตัวที่แล้วนะครับที่ผมได้คาดเดาไว้ผมจะยกตัวอย่างสัก9ตัวแล้วกันเนาะต่อมาก็จะเป็นตัวอะไรอีกที่ว่ามันยังไม่เป็น UR วะต่อมานะครับที่จะเป็น NR บวกไม่ใช่ R บวกจะเป็น UR ได้ก็จะเป็น ผมว่าถ้าดูจากช่องนี้นะครับช่อง NR บวกนี่ก็คือความเป็นไปได้ที่จะเป็น NR บวกนี่น้อยมากไอ้ภูริใช่ลืมภูริพิซเนอร์นี่น่าจะอยู่แรกๆเลยอะต่อมานะครับหมาเหรอสัตว์เลี้ยงแต่งตัวเป็นแฟนตาซีเหรอมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าปีศาจเนี่ยยังโดนจับมาใส่ชุดได้เลยนะครับทำไมสัตว์เลี้ยงจะไม่ได้เนาะเอายัดเข้ามาพิกอสนี่ตัวใหญ่อ้วนทุ้มนะครับก็อาจจะ ทำให้มันติด meta ได้หรืออาจจะมาไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกริวนี่ผมมองว่ามันก็ยังเกินไปที่จะเป็นแฟชั่นแฟนตาซีเนาะแล้วก็เกียโรก็เกินไปบาคุซานนี่ยิ่งแล้วยิ่งแล้วเลยนะครับก็ไม่ต้องเอามานะครับคร่าวๆเลยก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวนะครับที่ผมมองว่ามันน่าจะมาในธีมแฟนตาซีแบบ UR อะไรพวกนี้ได้นะส่วน ssr นะครับเป็น ssr ที่อาจจะมาอะไรพวกนี้มันคงไม่มีใครเขาคงไม่เอาแบบโบลอสมาแล้วก็ใส่ชุดแฟนตาซีกลายเป็นโบลอสร่าง2 UR อะไรพวกนี้ผมว่าไม่น่าจะมีความเป็นไปได้เนาะหรือถ้าเขาคิดไม่ออกเขาอาจจะเอามาก็ได้นะครับแต่พอผมมาดูรวมๆว่าเนี่ยน่าจะมีแค่9ตัวนี้นะที่พอเป็นไปได้นะครับไอ้ส่วนที่จะเป็นบาคุซันเมทัลไนท์พิกก็อตเกียโรฟินิกแมนแล้วก็กีริวกันชูดนี่ไม่น่ามีสิทธิ์ที่จะมาละครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการคาดเดาตัวละคร UR นะเดี๋ยวผมขอจัดข้างบนแล้วกันเนาะผมว่าตอนนี้ล่าสุดก็จะเป็น ปีศาจเนาะตัวแรกที่มาก็จะเป็นฮีโร่ปีศาจผมว่าเขาอาจจะตัดไปอีกก็น่าจะเป็นฮีโร่แล้วก็ปีศาจเนาะก็น่าจะเป็นอันนี้แล้วกันเนาะเป็นโกลิมบาสนะครับแล้วก็ตามด้วยด้วงหน้ากากหวานซิลเวอร์แฟงน่าจะมาที่หลังดาร์กชายแล้วก็ให้กาโร่เป็นตัวท้ายเลยแล้วกันเนาะเป็นตัว The Best นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะก็จะมีภูริโกลิมบาสอาชูราคาบุโตหน้ากากหวานซูเปอร์ดาร์กชายซิลเวอร์แฟงวอตด็อกแมนแทงท็อปมาสเตอร์กาโร่นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น UR ได้นะครับประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่มีความคิดแบบว่าอาจจะไม่เหมือนผมก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเพราะว่านี่คือการคาดเดาของผมนะที่พอจะมีโอกาสเป็น UR แล้วสำหรับตัวละครไอ้พวกนี้นะเอาไว้ว่าคลิปนี้ ค่อนข้างที่จะอาจจะมีสาระหรือว่าคิดไปเรื่อยเปื่อยก็อยู่ที่ทุกคนอาจจะพิจารณาแล้วกันนะครับแต่ผมทำมาเพื่อไม่มีคลิปลงนะครับ <laughs> ทำมาเพื่อมีคลิปลงโอเคคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย